ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองผู้ตรวจการรัฐสภากรรมการการเลือกตั้งกรรมการสิทธิมนุษยชน อะไรต่อมีอะไรที่ผมยังนึกไม่ออกอีกยังมีของใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย แต่ละท่านเป็นห่วงตรงไหนครับตรงนี้ครับ
จะมีปัญหาและอุปสรรคมากแล้วก็จะมีผลกระทบมาก ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะแน่นอนคณะกรรมการเลือกตั้งนั้นคือผู้ที่จะไปดำเนินการในการเลือกตั้ง นี้ในระบอบประชาธิปไตยนั้นการเลือกตั้งนั้นคือหัวใจการได้มาผู้แทนคือหัวใจถ้าหากว่าการได้มา ผู้แทนมีการโกงกันมีการทุจริตกัน การได้มาอย่างนี้ก็จะไปทำลายกรอบของรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่าเราต้องการปฏิรูปการเมืองต้องการพัฒนาประชาธิปไตย
นอกจากอันนี้แล้วอะไรครับที่เป็นห่วง
ที่เป็นห่วงอีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของ ศาลรัฐธรรมนูญนะ ศาล <laughs> รัฐธรรมนูญเพราะว่าคนไทยเราเนี่ยมักจะทำเรื่อง ง่ายเป็นเรื่องยากอย่างที่ท่านประธานอุทัยว่านะครับบางทีก็อ่านกันธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ก็เข้าใจ แต่ว่าถ้ามีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเองก็ชักสงสัยก็ส่งไปตีความซึ่งถ้าตีความไปมากๆเข้าศาลรัฐธรรมนูญมันก็จะกลายเป็นยิ่งกว่าศาลธรรมดาเพราะไอ้ศาลชั้นต้นเนี่ยกว่าจะจบสักเรื่องหนึ่งก็เป็นปี2ปีนะฮะนี่คือเราจึงต้องการจะให้มีศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้เร็วแต่ในที่สุดเมื่อเรื่องเข้าไปมากที่ศาลรัฐธรรมนูญ กว่าจะจบนะ6 เดือนปีความหมายที่เราต้องการที่จะทำเรื่องต่างๆให้มันกระชับเร็วขึ้นแล้วก็เป็นที่เชื่อถือของประชาชนก็จะลดลง
ครับครับท่านประธานบุญเอื้อเป็นห่วงอะไรครับปปช.เป็นห่วงไหมศาลปกครองเป็นห่วงไหมหรืออะไรครับ
ผมเป็นห่วงคณะกรรมการการเลือกตั้งมากที่สุด
โอ้
ว่าจะทำได้ไม่เท่าไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เพราะว่าหนึ่งกำลังคนไม่มีพอต้องไปอาศัย กรรมการท้องถิ่นอีก
ครับ
อาศัยกรมการปกครองอาศัย ทางส่วนกลาง ไม่พอ
ครับ ครับ
ต้องอาศัยส่วนท้องถิ่น
ครับอันนี้นะครับ
จะได้ ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหน
ผมคิดว่านอกจากคณะกรรมการเลือกตั้งซึ่งเป็นปัญหาใหญ่แล้วนะครับสิ่งที่น่าห่วงในกระบวนการยุติธรรม ก็คือ ความโต้แย้งกันระหว่างศาล ที่ได้มีกฎหมายเขียนไว้ว่าถ้ามีกรณีขัดกัน ว่าคดีใดอยู่ในอำนาจศาลใดต้องมีผู้ชี้ขาด มันจะเกิดการชี้ขาดกันมากเพราะบางเรื่องมันล่อแหลม ว่าคดีอย่างนี้ควรจะขึ้นศาลปกครอง หรือจะขึ้นศาลธรรมดา
แล้วศาลรัฐธรรมนูญนี่เป็นห่วงไหมครับในฐานะที่อาจารย์มารุตนั้นอยู่ในวงการตรงนี้มาตลอดเนี่ย
ก็ไม่น่าห่วงครับเพราะว่าศาลธรรมจะโดยหลักการจะวินิจฉัยเฉพาะปัญหาข้อกฎหมาย ไม่น่า
แต่ปกติคำว่าศาลเนี่ยก็คือผู้ชี้ขาด แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีแนวโน้มอยู่บางท่านเนี่ยจะไม่ชี้ขาดคือไม่ออกเสียงเนี่ยมันเป็นไปได้หรือครับในวงการตุลาการเนี่ยมันมีเป็นศาลที่ไม่ออกเสียงมีหรือครับ
อ๋อเรื่องนั้นครับไม่ใช่ไม่ออกเสียงนะไปดูดีๆนะ6 เสียงที่ว่านะ ไม่ใช่ไม่ออกเสียงเห็นว่าไม่ควรรับไว้พิจารณา
ไม่ควรรับไว้พิจารณา
ไม่ เรื่องไม่ถึง ไม่ใช่หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่จะรับพิจารณาเขาชี้ยัง
แต่มีบ้างไหมครับว่าที่ไม่ออกเสียงเนี่ยแล้วก็กลายเป็น
ไม่มีฮะ
อ๋อไม่มีนะครับ
หกเสียงนะเขาบอกว่าไม่หกเสียงที่
อ๋อครับครับ
เขาไม่ควรรับไปเลยเรื่องนี้
ทีแรกผมก็ตกใจว่าถ้าไม่ออกเสียงเนี่ยจะเป็นผู้ชี้ขาดได้อย่างไร
ไม่ใช่ฮะเขาไม่ควรรับ
อันนั้นผิดหลักตุลาการเลยใช่ไหมครับ
ใช่เขาไม่ทำหรอกครับอันนี้เขาชี้ว่าไม่ควรรับ
ครับ
องค์กรต่างๆเนี่ยกำลังจะเป็นองค์กรที่เป็นใหญ่แทนประชาชน นะประชาชน กลไกต่างๆที่เคยมีอยู่เนี่ยไม่พอ เราก็สร้างกลไกใหม่ขึ้นมาเป็นองค์การที่มองว่าเป็นกลไกที่มองว่าใหญ่นะฮะ ก็อยากจะฝากข้อคิดนะครับว่า เมื่อมาเป็นใหญ่แล้วเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยนะฮะเข้ามาอยู่ในองค์กรต่างๆต้องถือว่าเป็นใหญ่นะครับ เมื่อเป็นใหญ่แล้วเนี่ยขอใหญ่ให้เป็น
ใหญ่ให้เป็น
ใหญ่ให้เป็นนะบางคนเป็นใหญ่แล้วยังอุตส่าห์ขอเป็นเล็กก็มีนะครับนะบางคนเป็นใหญ่แล้วก็แทนที่จะทำตัวเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ นี่พูดถึงองค์กรไหนเนี่ย
ก็ทุกองค์กรนะครับผมฝากทุกองค์กรแม้แต่คนที่เป็นรัฐบาลเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเรียกว่าเป็นใหญ่ก็ต้องใหญ่ให้เป็นนะครับ คือบางคนใหญ่ไม่เป็นเนี่ยมันก็คือควรจะใช้ความเป็นใหญ่ให้เป็นประโยชน์ก็ไม่ใช้
ครับ
บางครั้งเป็นใหญ่แล้วก็เอาความเป็นใหญ่เนี่ยครับไปสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นเกิดความเดือดร้อนก็แย่นะ
ครับ
มันคำว่าเป็นใหญ่แล้วใหญ่ให้เป็นเนี่ยนะครับผมว่านี่แหละจะเป็นหนทางนะครับที่จะทำให้ ความถูกต้องในบ้านเมืองเนี่ยนะครับและเป็นที่ เขาเรียกว่าอบอุ่นใจนะฮะแล้วก็เป็นที่หวังได้นะครับ
แล้วประธานอุทัยจะเป็นห่วงสถาบันไหนเพราะว่าก็เห็นตอนล่างก็คงนั่งคิดหลายสถาบันมากเลยเป็นห่วงอะไรมากที่สุดครับ
ครับก็ เบื้องต้นก็
เลือกตั้ง
เช่นเดียวกับประธานวันนอร์นะครับคือกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก็น่าเสียดายนะฮะว่าในนั้นเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีคนเคยเลือกตั้งอยู่ในนั้นเลยประหลาดมากนะครับอันนี้เป็นเรื่องประหลาดนะฮะ ถ้ามีคนสมัครเข้าไป
ครับ
ประการที่สองเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไม่มีคน ที่อยู่ในสสรผมไม่ได้หมายว่ามันต้องเอาคนสสรเข้าไปบังเอิญมีคนในสสรไปสมัคร แล้วก็หลายคนเนี่ยนะครับที่สมัครเนี่ยก็มีวุฒิทางกฎหมายดีนะครับอะไรต่างๆแต่ไม่ได้
แต่ไม่ได้
นะไอ้นี่ก็เป็น
เพราะเป็นสสรหรือเปล่าเลยไม่ได้
ห่วง ก็น่าคิดนะพูดตรงๆนะ น่าคิดนะว่านะ นี่เป็นส่วน
ครับ
ผมถึงเป็นห่วง กรรมการเลือกตั้งเนี่ยมากเพราะบางทีเป็นใหญ่แล้วก็ใหญ่เป็นหรือเปล่าเพราะว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกเลยว่า กรรมการเลือกตั้งสามารถจะยืมกลไกของบ้านเมืองมาใช้ได้ อย่าไปพูดว่าผมขาดไอ้นั่นผมไม่มีไอ้นี่นะอย่าไปพูดเวลานี้ไม่มีขาดเลยถ้าคุณต้องการ
ครับ ครับ
นะฮะอยู่ที่ว่าคุณใหญ่เป็นไหม
ครับ
คุณสั่งนายกได้ไหม
อืมครับ
นะคุณสั่งรัฐมนตรีมหาดไทยได้ไหมคุณสั่งปลัดกระทรวงได้ไหมในนั้นมันได้อยู่แล้วคุณกล้าทำกันหรือเปล่า
แต่ไม่กล้าก็อีกเรื่องหนึ่ง
นะเพราะ
ดร. อาทิตย์ครับเป็นห่วงตรงไหนครับ
จริงๆแล้วก็เห็นด้วยนะครับสอดคล้องคือกกต.แต่มานึกอีกทีผมไม่ห่วง
อืม
ไม่ห่วงเพราะอะไรไม่ห่วงเพราะเรากำหนดว่า องค์กรของกกต.เป็นอย่างไร มันก็มาตามนั้นทุกอย่าง แล้วผมเชื่อว่าเมื่อเขามาแล้ว5คนเนี่ยเขาดีที่สุดอยู่แล้วทำเต็มที่เท่าที่มนุษย์จะมีสติปัญญาทำให้ดีที่สุดในระยะเวลาอย่างนี้
ครับ
ภายใต้งบประมาณภายใต้กลไกที่มันมีอยู่ในประเทศไทย ฉะนั้นผมว่าเราอย่าไปหวังอะไรที่มันเลอเลิศเกินความจริง ผมไม่ห่วงเพราะว่า5คนเขาก็ทำเต็มที่ว่าเขาไม่ออกประชาสัมพันธ์หรือเขาก็ออกบ่อยมากมาตรการต่างๆเขาก็คิดอย่างดีนะครับ ฉะนั้นให้ความมั่นใจครับเป็นห่วงนะเป็นห่วงนะแต่ว่าให้ความมั่นใจกับเขาแล้วก็คิดว่าเมื่อถึงเวลาแล้วคงจะได้ดูกันว่ามันจะมีปัญหาอะไร
ครับ
ขอคิดด้วยคนตรงนี้ว่าผมเป็นห่วงอีกประเด็นหนึ่งในคณะ ในเรื่องขององค์กรอิสระทั้งหลายผม เป็นห่วงเรื่องความเป็นอิสระ ขององค์กรต่างๆอย่างแท้จริง ที่ผมห่วงตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆบอกคณะกรรมการแต่ละชุดอิสระแต่เวลาเรื่องเงินเรื่องงบประมาณ
อ่า
ต้องมาแบมือขอที่รัฐ
อืม
จากสำนักงบประมาณ ซึ่งตรงนี้ คุณจะอิสระคุณอยากจะทำอะไรก็ได้ตามอิสระแต่เงินคุณฉันไม่ให้ ไอ้ตรงนี้สำคัญ
อืม
ผมจึงคิดว่าเราพยายามที่จะมีองค์กรอิสระ ไม่ให้ สภาเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ให้รัฐบาลเข้าไปมีอิทธิพลเราเลือกคนไปแล้วเขาอยากจะเป็นอิสระ แต่เราไม่ให้เขามีความอิสระด้านการเงินงบประมาณทำไมเราไม่จัดให้เป็นบล็อกแกรนให้เขา ให้เขาไปเลยสมมติว่าคณะกรรมการเลือกตั้งเราให้ไป1,000 ล้านคุณไปบริหารกันเองไม่ใช่คุณมาขอทีละ100 ล้านจากสำนักงบประมาณซึ่งแน่นอนเมื่ออย่างนี้แล้วผมคิดว่าไม่อิสระจริงเพราะนั้นตรงนี้ประเด็นตรงนี้ผมเป็นห่วงและอยากจะให้แก้ไขประเด็นนี้โดยเร็วคือว่าต้องให้ความอิสระในเรื่องงบประมาณให้เขาด้วย
ถูกคุม ครับ